ค่ะปริมาณเลือดที่เหลืออยู่เพียง สี่ร้อย ยูนิตนะคะ ซึ่งถือว่าต่ำกว่าเกณฑ์มาตรฐานที่ต้องมีสำรองไว้ หกร้อย ยูนิตนะคะ ก็ทำให้ทางศูนย์คลังเลือดกลางโรงพยาบาลขอนแก่นคาดการณ์ว่าจะใช้ได้อีกไม่เกิน สาม วันนะคะ จึงได้ขอความร่วมมือค่ะประชาชนนะคะ เข้ามาบริจาคเลือดเพิ่มเติมค่ะ นี่เป็นเลือดที่เหลืออยู่ในห้องเก็บเลือดของศูนย์คลังเลือดกลางโรงพยาบาลขอนแก่นที่เหลืออยู่เพียง สี่ร้อย ยูนิตเท่านั้นค่ะ ซึ่งจำนวนนี้นะคะจะสามารถใช้ได้ไม่เกิน สาม วันหากไม่มีเลือดเข้ามาเพิ่มเติม หัวหน้าศูนย์คลังเลือดกลางโรงพยาบาลขอนแก่นระบุว่าหลังจากการระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า นะคะ ก็ทำให้ประชาชนนั้นกังวลเรื่องของความปลอดภัย ทำให้ไม่สะดวกเดินทางมาบริจาคค่ะซึ่งก็ทำให้คลังเลือดเริ่มขาดแคลนนะคะ เพราะว่าโรงพยาบาลขอนแก่นมีผู้ป่วยที่ต้องการใช้เลือดเฉลี่ยวันละ หนึ่งร้อยห้าสิบ ยูนิตต่อวัน โดยจำนวนเลือดที่เหลือเพียง สี่ร้อย ยูนิตนะคะ หากไม่มีผู้มาบริจาคเพิ่มเติมก็อาจจะทำให้ไม่เพียงพอค่ะ
สี่ร้อยกว่าถุง นะครับ ซึ่งก็ สี่ร้อย กว่าถุงนี่ สามารถที่จะดูแลผู้ป่วยได้ไม่ถึงสัปดาห์ ครับ ตรงนี้เราก็ต้องพยายามที่จะรณรงค์หรือว่าออกไปจัดหามา support อยู่เรื่อยๆนะครับ เพราะว่า ในในระลอกนี้ในครั้งนี้เนี่ยเราเราไม่มีนโยบายเรื่องของการงดการรักษาหรือว่าผ่าตัดนะครับ เนื่องจากขาดแคลนเลือด นะฮะ เพราะว่าการงดการรักษาหรือว่างดการผ่าตัดเนี่ยผลกระทบจะจะสูงกว่า นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องพยายามที่จะ จัดหาเลือดมาให้ให้บริการให้ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ
จำนวนผู้ที่มาบริจาคโลหิตลดลงถึงร้อยละห้าสิบ ก็ทำให้ศูนย์คลังเลือดกลางโรงพยาบาลขอนแก่นต้องขอความร่วมมือจากชมรมผู้บริจาคโลหิตขอนแก่น หกสิบเอ็ด มาบริจาคนะคะ เพื่อร่วมประชาสัมพันธ์ และสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนที่อยากจะเข้ามาบริจาคโลหิต แต่ก็ยังมีความกังวลเรื่องของความปลอดภัยเนื่องจากช่วงนี้นะคะ ก็มีการระบาดของโควิด สิบเก้า ค่ะ
ที่โรงพยาบาลเนี่ย และตัวผมเองด้วยผมก็มีความมั่นใจว่าทางโรงพยาบาลเนี่ยมีมาตรการในการ รักษาความ ปลอดภัยความสะอาด ป้องกันทุกอย่างอยู่แล้วนะครับในส่วนของส่วนตัวแล้วก็อยากจะเชิญชวนสื่อและประชาสัมพันธ์ต่างๆนะครับรวมถึงประชาชนในจังหวัดขอนแก่นและจังหวัดใกล้เคียงนะครับว่าการที่มาบริจาคที่โรงพยาบาลเนี่ยก็มีมาตรการอยู่แล้วนะครับไม่ต้องห่วงในการว่าจะ ติดเชื้อหรืออะไรนะครับ
โรงพยาบาลขอนแก่นเป็นโรงพยาบาลศูนย์ขนาดใหญ่นะคะ แต่ละวันจะมีผู้มาใช้บริการไม่ต่ำกว่าวันละ สองพัน คนค่ะ แต่ในช่วงนี้มีการจำกัดจำนวนเพื่อลดความแออัดภายในโรงพยาบาลนะคะ แม้ว่าทางโรงพยาบาลนั้นจะงดรับการส่งต่อจากโรงพยาบาลในเครือข่าย แต่ก็ยังมีผู้ป่วยที่ต้องใช้เลือดในการรักษาต่อเนื่อง นอกจากนี้ค่ะ ศูนย์คลังเลือดกลางนะคะก็ต้องกระจายเลือดไปให้กับโรงพยาบาลในทุกอำเภอของจังหวัดขอนแก่นรวมทั้งโรงพยาบาลในเครือข่ายของร้อยแก่นสารสินอีกด้วยค่ะ ค่ะด้านหลังของดิฉันนะคะก็จะเห็นได้ภาพนะคะจุดนี้นะคะซึ่งถือว่าเป็นชั้นของศูนย์คลังเลือดกลางโรงพยาบาลขอนแก่นนะคะก็จะไม่ได้รวมอยู่กับผู้ป่วยในส่วนอื่นๆนะคะและยังมีการคัดกรองซ้ำนะคะนอกจากการเข้ามาภายในโรงพยาบาลเพื่อที่จะสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนที่ตั้งใจเดินทางมาบริจาคเลือดค่ะ
ขอบคุณคุณกัญญารัตน์ค่ะ
ค่ะ